สิบ อันดับเกม NFT มาใหม่เดือนสิงหาคมนี้ครับ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง satang pro Bitkub binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม NFT นะครับ ผมเรียกว่าประจำเดือนสิงหาคมแล้วกันผมถ้าว่ามันอัปเดตได้เร็วมากกว่านี้ ผมจะพยายามอัปเดตให้เร็วขึ้นอะไรเดี๋ยวกันโกงกันไกลมาเยอะ <laughs> อ่าผมจะพยายามอัปเดตให้มันเร็วขึ้นมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยหลายๆคอมเมนต์จะบอกว่าเฮ้ยข้อมูลข้อมูลไม่มีเลยอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยเพราะผมอย่างหนึ่งคือเราอ่านในส่วนของเฉพาะหน้าเว็บครับ ผมไม่ได้ไปตามในส่วนของวันเวลาที่มันเปิดหรือปิดหรือเฮ้ยตอนนี้มีกิจกรรมอะไรยังไงเนี่ยผมไม่ได้ตามให้แต่ถ้าเป็นอันไหนที่ผมอ่านแค่คลิปเออเกมเดียวเกมเดียวทั้งคลิปอะไรเงี้ยผมก็จะตามข้อมูลข้อมูลให้ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นในส่วนของตัว จัดอันดับอ่ะมันเยอะข้อมูลมันเยอะผมจะพยายามรวบรัดให้มันอยู่ในสิบนาทีครับไม่ให้เกินโอเคนะครับนะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูครับสิบอันดับครับอันดับที่สิบของเราในวันนี้ประจำเดือนสิงหาคมคือเกมที่มีชื่อว่า อาร์ เอ็ม ครับอืมตัวนี้ครับ อาร์ เอ็ม ครับ Rocket Monster Universe นะครับผมเรียกว่าเป็นเกมอยู่ในเอ่อ Harmony Harmony Chain นะครับผมแล้วก็สามารถเอ่อเล่นได้หลาย chain ครับตัวนี้มีการเล่นได้หลาย chain นะครับเกม Play to Earn เช่นเดียวกันนะครับผมไปดูตัวอย่างเอ่อเกมมาแล้วเรียกว่ามีความน่ารักเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราไม่ได้เข้าไปดูว่ามันเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ว่าตัวเกมน่ารักครับเป็นเกม Play and Earn ก็คือรูปแบบการเล่นครับเป็นเกม Unreal Engine ด้วยนะเรียกว่าภาพแบบภาพอย่างสวยเลยครับผมเล่นต่อสู้คนอื่น แบ่งทีมแล้วสู้กันอ่ะพูดง่ายแบ่งทีมสู้กันมีดาบมีปืนแล้วก็สู้กันนะครับผมใครชนะก็ได้รางวัลไป reward ตรงนี้นั่นไปครับผมก็ earn ก็อย่างที่บอกครับว่าเฮ้ยมันคือการบังคับมือแบบ first person shooting เหมือนมันเหมือน MOBA เหมือนอะไรประมาณนี้ที่ผมเห็นนะคร่าวๆนะคร่าวๆยังไม่รู้ว่าเป็นธีมประมาณไหนแต่ว่าเหมือนแบบแบ่งฝ่ายแล้วก็สู้กันใครชนะก็ได้ reward ไปใครแพ้ยังไม่รู้ว่าเสียไม่เสียนะอันนี้ยังไม่รู้นะแต่ชนะได้ reward ไปแบบนี้นะครับผมตัวเกมก็ถูกบิ้วในส่วนของเอ่อ Unreal Engine ห้านะครับผมเรียกว่าภาพสวยงามแน่นอน โอเคครับอ่านี่ตัวอย่างนะครับผมไม่ได้ดูนี่คนนี้น้องคนนี้นี่คือแบบ ผมรักเขานะโอเคอ่ะอย่างที่บอกครับว่า NFT นะครับผมสามารถเอ่อย้ายไปมาระหว่าง chain ได้ด้วยนะครับผมหมู่เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงใช้ เอ็กซ์ พี Network Roadmap ครับตอนเดือนเอ่อเมษนะครับผมก็มีเอ่อเป็นซีรีส์หนึ่งและสองแล้วครับมีเกม NFT Drop แล้วก็ในส่วนของเอ่อ เดือนต่อมาก็จะมี land นะครับก็มีเว็บไซต์นี่ July นะครับผมเป็นโดม พี วี พี August ก็เป็น Continue พี วี พี อันนั้นก็หมายความว่าเอ่อตรงนี้ก็คือเกิดเปิดให้เล่นแล้วนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้ตรงนี้นะครับผมเนี่ยน่าเล่นอยู่นะอืม อันนี้เป็นส่วนของเอ่อ developer ตามเข้าไปดูได้ไหมไม่ได้โอเค สงสัยอะไรนะครับ สามารถเข้าไปดูในส่วนของ community ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Discord นะครับเอ่อตัวเกมนี้เป็นอันเดียวกับที่นะ เพราะฉะนั้นภาพเอ่อตัวคอมพิวเตอร์ก็ต้องนิดนึงนะ แข็งแกร่งนิดนึง แข็งแกร่งนิดนึงนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เราจะไปดูในส่วนของอันดับที่ สอง ของเรานะครับ อันดับที่ สอง อันดับที่ แปด ของเรานะครับผม เราเรียกเกมนี้ว่า Griffin Land นะครับผม Griffin Land นะครับผมเป็น chain เกมที่อยู่ใน chain บี เอ็น บี Chain นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เรียกว่าน่าสนใจเพราะว่าตัวเกมสามารถดาวน์โหลดเล่นได้ใน Android แล้วนะครับผมมีเหรียญมีเหรียญอยู่นะครับผมชื่อ G-Land นะ ตามไปดูกันได้นะ โอเคด้วยเกมน่ารักมากตัวละครเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นการ์ดอะง่ายๆเลยคือเป็นการ์ดแต่ว่า ไม่มีหน้า ตัวละครเขาจะไม่มีหน้าเว้ยนี่คือ story ก็ตามไปอ่านได้นะครับ เรียกว่าน่าสนใจ อันนี้เป็นเมดูซ่าเห็นไหมแต่ว่าเป็นปืนนี่วาคิลี่ เรียกว่าเอาตัวละครที่เรารู้จักคุ้นเคยมิโนทอร์อ่ะทำไมมิโนทอร์ไม่มีเป็นตัววะอ่ะกิฟฟินอ่ะกลายเป็นอย่างนี้โอเคยังกับบูเบอรีน <laughs> สวยๆครับประมาณนี้นะเออเอ่อแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ ผมว่าเมื่อเราเอ่อมิ้นการ์ดหรืออะไรต่างๆนานาได้นอกจากเหนือเล่นในเกมแล้วเรายังสามารถเอามาทำการซื้อขายกันได้ด้วยนะครับเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นก็จะมีส่วนของ rate ต่างๆ นานาด้วยอืมนะไปดูใน เอ็น เอฟ ที Marketplace ได้นะครับก็ส่วนของ P- มี พี วี พี Mode นะครับผมก็จะเป็นส่วนของเพื่อนสู้กันต่างๆนานาเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงว่าข้างในเป็นยังไง ถ้าเกมไหนน่าสนใจ เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปแยก แต่ถ้ายังเฉยๆอยู่ก็ว่ากันไปอ่ามี พี วี อี โหมดนะครับ พี วี พี พี วี อี มีลีกนะ ตัวเกมคล้ายๆกัน white paper มีครับตามไปดูได้ โทเค็นมีทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งออกมาชัดเจน แล้วก็ตัวไม่ใช่อย่างน้อยไม่ใช่เวียดนามนะตัวนี้อ่ะชาวต่างชาตินะครับชาวต่างชาติไม่ใช่เวียดนามนะอ่ะถ้าใครสงสัยหรืออะไรยังไงอยากลองเข้าไปดูก็ตามไปเอ่อดูกันได้นะครับผมในส่วนของอันดับที่เอ่อเก้าเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วเราจะมาอยู่ในส่วนของอันดับที่เจ็ดครับผมเอ้ยอันดับที่แปดครับเอ่อวิบบอลคันที่ วิบบอลคันที่นะครับผมวิบบอลคันที่นะครับผมตัวนี้เป็นเกมที่อยู่ใน chain WAX ถ้าทรงนี้เหมือนเหมือนแว็กมันก็คือเฮ้ยไอสัตว์เห็นสภาพนี้แม่งยังกเหมือนพวกเกมที่มันทำฟาร์มของ chain WAX ทั้งนั้นเลยนะผมว่ามันมันก็แปลกดีก็ตีมันก็แปลกดี ตอนนี้เปิดให้ในส่วนของ stake นะครับผมก็สามารถ stake ได้นะครับ แต่ว่าตัวเกมยังไม่มา สามารถดูได้นะครับผมเรียกว่าเป็นเกมทำฟาร์มง่ายๆเลยแล้วกันเกมทำฟาร์มผมไม่ได้เล่นเลยนะนอกเกมทำฟาร์มที่ผมเล่นก็จะมี Morning Moon Village แล้วผมก็หยุดเล่นไป ก่อนหน้านี้หลักๆก็จะเป็นเอ่อ Plants versus. Undead ซึ่ง Plants versus. Undead ก็ตั้งไม่ได้คิดว่าเป็นเกมทำฟาร์มแต่กลายเป็นเกมทำฟาร์มเฉยเลยเออแล้วก็เลิกไปเหมือนกัน อันนี้นะครับผมนี่เป็น เอ็น เอฟ ที Collect มีอะไรบ้างเอออ่าโอ้กดไม่ไป <laughs> กดไม่ไป โอเค ก็เรียกว่าผมยังไม่เห็นนะ แต่เท่าที่พูดได้ง่ายๆ ก็คือเกมนี้เป็นเกมในส่วนของการทำฟาร์มนะครับ chain นี้ก็โอเคนะ ราคาเหรียญเวลามันร่วงมันไม่ได้ร่วงแบบบ้าบอคอหอยพอกอะไรอย่างนั้น ก็ถือว่าโอเคครับผมถ้าใครอยากลองเล่นดูก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่นะครับผม อีกเกมหนึ่งครับผมตอนนี้เราอยู่ในส่วนของอันดับที่ เจ็ด ครับ เราเรียกเกมนี้ว่าพุริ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 น่าจะเป็นชื่อชื่อตัวละครนะปุ๊บปุ๊บตัวนี้น่ารักมากเลยครับผมอยู่ใน chain ของ บี เอ็น บี Chain Future Game Token นี่ ตามไปเลยครับ Merge อ่ะเอ่อเป็นการรวมกันระหว่าง อาร์ พี จี แล้วก็ Play to Earn นะครับผมเป็น Mobile Gaming NFT Stake โอ้โห stake กันอย่างเงี้ย stake กันอย่างเดียวเลย ไม่ต้องไอ stake แล้วก็มีส่วนของเอ่อ CertiK ในการเอ่อตรวจสอบด้วยนะครับ อ้าว เกมนี้เรียกว่าน่าเอ่อน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเลย ตรงนี้นี่นี่ปุริรันเนอร์นะครับผมเก็บ NFT ออกมาแล้วก็สามารถไปซื้อไปขายได้ตามนี้เลย mint now อ่ะอยากมิ้นท์ป่ะล่ะมิ้นไปเลย ตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมปุริรันเนอร์เกม mobile สามารถเอาไปวิ่งได้นะ เกมวิ่งนี่ว่าเออเกมวิ่งเกมวิ่ง play แล้วก็ earn นะครับผมดูแบบการ earn เป็นยังไงต้องเล่นโหมดไหนอะไรยังไง ตามไปดูกันเรื่อยๆนะครับผมได้หมดเลย นี่สามารถลงทะเบียนได้ สองทางนะครับ จะเป็น Trust Wallet หรือว่า MetaMask ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยอย่างที่บอกครับอยู่บน บี อี พี ยี่สิบ หรือ บี เอ็น บี Chain ตัวนี้ อ่ะ เรียกว่าเป็นเกมที่น่ารักเกมหนึ่งเลยนะ ไม่ได้น่าขี้เหร่อะไรเลยนะครับ ตัวเกมก็โอเคอ่ะโอ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทีระอยู่กับของดี หนึ่ง สอง สาม อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลจิเวลตาเบอร์รี่ซี สุขภาพผิวดีฉ่ำน้ำยับยั้งกระบวนการแก่ชรา ลบเลือนริ้วรอยทั้งเจ็ดประการ ชะลอการเติบโตของเชื้อไวรัสในระบบหายใจ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันลดอาการภูมิแพ้โห
โอ้โห
เป็นของดีที่ควรบอกต่อจริงๆ ฝากเลจิเบลไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เคเลยนะครับผม โอเคครับ เรามาอยู่ในส่วนของอันดับที่ หก ครับผม เก เกแบทแลนด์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 อืม <laughs> พยายามอ่านไงบางทีเราก็เขาก็เขียนติดๆกันก็อ่านยากนิดนึงอาจจะอ่านผิดด้วยซ้ำไป โอ <laughs> เคเอ่อตัวเกมครับเป็นเรื่องราวเหมือนประมาณว่าอยู่นอกโลกนะครับผมตัวนี้เป็น chain แว็กเช่นเดียวกัน ตามไปดูได้นะครับโทเค็นมี สาม ตัวมี จี บี ซี จี บี เอ็ม แล้วก็ จี บี เอฟ นี่เราสามารถ exchange ต่างๆ นานาเพื่อเอาไปทำภารกิจข้างใน ซึ่งโดยเกมเนี้ยคล้ายๆกับการขุดเอาทรัพยากรในเกมเออเหมือนเหมือนแย่งกันขุดทรัพยากรในเกมเท่าที่ผมรู้นะ คือเป็นการแบบเออขุดทรัพยากรในเกมไม่ว่าจะเป็นคริสตัลนะครับผมหินต่างๆ รวมถึงการล่าพวกเอ่อคราเคนโอ้คราเคนมันไม่ได้อยู่ในโลกอะอ่ะก็แล้วแต่เขาว่ากันไปนะครับผมตรงนี้ ถ้าใครอยากรู้อะไรนะครับ เพิ่มเติมตามไปดูได้ roadmap คิว สี่ โอ้โหเกมนี้เปิดมาแบบหมายถึงว่ามีมานานมากครับเป็นเกม beta คิว สี่ เดี๋ยวดูนะเอ่อ คิว หนึ่ง ทำไม คิว หนึ่ง อยู่นี่ คิว หนึ่ง คืออยู่ตรงนี้ Design Design White Paper สอง ยู ไอ Development คิว สอง Marketing Public เอ้ย Chapter หนึ่ง แสดงว่า คิว สอง นี่ Public ไปแล้วนะครับ ตัวเกมเปิดให้แล้วนะ ลองดูนะครับ ลองดู ลองดูนะ เออ เกแบทแลนด์เรียกว่าน่าสนใจนะครับผมไม่ไม่น่าจะไม่ธรรมดา แต่ว่าเราไม่ได้ดูในส่วนของเอ่อตัวเกมว่าตัวเกมมันมีอะไรข้างในครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันดับต่อไปครับ เป็นอันดับที่ ห้า ครับผม Summoner Era เอ่ออะไรนะ Arena Summoner Arena นะครับ ถ้าใครเคยเล่น Dot Arena ผมว่าไม่ต้องอธิบายกันมากครับ ตัวเกมนี้น่าสนใจเรียกว่าเอ่อสิบอันดับที่ผมให้มาผมให้อันดับที่ห้าเนี่ยน่าสนใจที่สุด อาจจะเล่นแล้วเขาเรียกอะไรนะ อาจจะได้ตัวเงินไม่มาก แต่ผมว่าโอกาสปลอดภัยสูงที่สุดแล้วนะ อยู่อันดับอันดับที่ห้าตัวเนี้ยสูงที่สุดแล้ว แต่ว่าจะเล่น หืมจะเล่นไหมบางทีพี่กี้ผมถามตัวเองอย่างเงี้ยจะเล่นไหมผมก็แบบเฮ้ยจะเล่นจริงเหรอวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนเนี้ยเล่นแทบไม่ทันแล้วเกมเยอะมาก ก็เดี๋ยวถ้าแบบรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องเปิดรับจ้างรับสมัครให้คนมาเล่นเกมให้ รอดูอีกที อันนี้roadmap ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวเกมมันน่าสนใจมาพักแล้ว ก็คือเปิดเกมไปสักพักแล้ว ตอนนี้ก็ยังเอ่อไม่อยู่ในเฟสสามเนอะน่าจะเป็นเฟสสามแล้วอันนี้มี Street Hero เอ็น เอฟ ที Sale มีไอเทม เอ็น เอฟ ที Sale Gameplay Update ก็คือเกมมาเปิดไปแล้วล่ะแป๊บนึง แล้วก็ตอนนี้ก็มีการอัปเดตเพิ่มขึ้น ตัวเกมเรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ถ้าใครอยากลองไปดูไปดูได้ ก็คือซื้อตัวละครแล้วก็มาสู้กับฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ earn เก็บเหรียญไป ซึ่งตัวเกมนี้อยู่ใน chain ของ บี เอ็น บี Chain นะครับผม โอเค <laughs> โอ้ partner เขาก็ดีนะครับ ไม่ธรรมดาเนี่ย GuildFi นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย GuildFi นี่คือเต็มเต็มเกมไหนที่แบบอาหาตังค์ได้นี่เข้าเลยเข้าก่อนเลย <laughs> สุดยอดครับผมอ่ามีแคคเคนนะครับผมเป็นตัว security ด้วยอ่าน่าสนใจ เรียกว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนของอันดับที่ สี่ กันบ้างนะครับ อันดับที่สี่อ่ะผมกลัวว่าผมจะอ่านชื่อไม่ถูกมากๆเลย จริงๆ เพราะว่ามันอ่านยากสำหรับผม Ether Lost Ether Lost เหรอ Ether Lost มั้ง คือเป็นเกมธีมแบบเอ่อแปดบิตหกสิบหกบิตประมาณนี้นะครับผมอยู่ใน Polygon Chain ก็พูดง่ายคือ อี ที เอช อะแต่ว่าใช้ Polygon Chain ก็ได้นะครับ เพราะว่าค่าแก๊สมันถูกกว่านะครับผมนี่ First ร้อยเปอร์เซ็นต์ One Chain เอ็น เอฟ ที Game เฮ้ยอันดับนี้เลยเหรอเอาถ้าใครอยากรู้ครับว่าตัวเกมเป็นยังไงก็สามารถไปดูส่วน white paper ได้ ลองไปดูได้ Introduction ครับ นี่คือตัวเกมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเลี้ยง orc พูดง่ายๆ คือเราเลี้ยง orc ครับ แล้วก็ให้ orc ครับออกไปทำงาน แต่ว่าเราสามารถสร้างกองทัพได้ด้วยนะกลางกองทัพต่างๆนานาของ orc ได้ คือปกติเราเป็นฮีโร่ใช่ปะผู้คนทั่วไปแล้วก็ออกไปจัดการกับ orc เนาะแต่ว่านี่เปล่าครับเอา orc มาทำงานครับ พัฒนา orc แล้วหลังจากนั้นก็ให้ orc นะออกไปเก็บ เก็บแร่เก็บของเก็บต่างๆ นานาให้นะครับผมอ่ะเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่ามันน่ามากกว่านี้มีไหมเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงเนี่ยครับผมส่งไปเก็บเหรียญ แซด ยู จี ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี raid ด้วยมี raid ด้วยผมว่ามันต้องสู้กันนะสนุกอะนี่เลี้ยงเอ้ยน่าสนใจป่ะ ถ้ามันเล่นฟรีได้จะดีมากเลย แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเล่นฟรีไหมต้องบอกก่อนนะขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่าเราพยายามทำคลิปให้สั้นและกระชับที่สุด อืมอ่ะก็อันดับแรกเขาบอกว่านี่นี่นี่เอ่อแต่ไม่บอกนะเมื่อไหร่อะไรยังไง ผมไม่รู้ว่าเปิดยังด้วยอ่า mint orc มานะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ทำนู่นเนี่ยมีแบบมี raid โอ้มีสร้างกองทัพ มี dungeon เออ มีอะไรน่าเล่นเลยเออ มีเยอะ เยอะเออน่าเล่นเอามีมีเผาใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยน่าเล่นน่าเล่นเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นเลยนะครับผมนี่คืออยู่อันดับที่สี่แล้วอะเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยเกมค่อนข้างจะน่าเล่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเออดูดีว่ะ ดูดีว่ะ ดูดีจริงๆ โอเคครับ ต่อไปเราไปอยู่ในส่วนของอันดับที่สามเนี่ยนะครับผม อันดับที่สามมีชื่อว่า K Meta นะครับผม K Meta นะครับ ตัวนี้อยู่ใน chain เอ่อ K L A Y อ่ะ เออ K L Y T ใช่ไอตัวนั้นอ่ะผมอ่านไม่ออกจริง แต่ว่า chain เนี่ยเป็น chain ที่เอ่อเกมเกาหลีชอบใช้กันส่วนใหญ่อย่าง Netmarble ก็ใช้กัน ผมก็จะใช้ บ่อยๆนะครับ แล้วก็ในไทยก็จะมีเหรียญที่รองรับอยู่แล้วหลายกระเป๋าเลย เพราะฉะนั้นก็ส่งง่ายก็โอเค พยายามเล่นเกมไหนที่เรารู้สึกว่ามัน possible เอ่อ compatible ของเราดีที่สุดแล้ว โอเค ไปครับ อ่ะ อันนี้เป็นในส่วนของ เอ่อ ก็เราก็มิ้นท์อวตารออกมาครับ แล้วก็เป็น play to earn เหมือนกัน คล้ายๆกัน เรียกว่าอยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน แล้วก็นี่อันนี้ครับสามารถฟิวชั่นได้ด้วย เรียกว่าน่าสนใจนะ ในส่วนของการฟิวชั่นตัวละครของเกมนี้ จะเป็นรูปแบบไหนผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับผม แต่ก็จะมีอันนี้ตัวละครคล้ายๆก็เป็น เอ็น เอฟ ที สามารถขายได้ด้วย ตรงนี้นะครับ อืม นี่เห็นไหมขายได้ด้วยนะจ๊ะ ราคาตัวละครก็ไม่แพงนะ อย่างตัวนี้เห็นไหมเจ็ดดอลลาร์โอเคครับ ได้อยู่ แล้วก็มีอันดับขึ้นด้วยนะครับ ตามไปดูกันได้นะ นี่โทคงโทเค็นอะไรเงี้ยอ้าวโอ้โห คือครบ ครบเครื่อง ครบเครื่องเรื่อง เรื่องเล่นเกมจริงๆ เฮ้ย นี่มีดาวน์โหลดเกมด้วยนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้นะ อันนี้เว็บเว็บจริงนะครับ ไม่ใช่เว็บปลอม ถ้าเป็นเว็บปลอมผมพยายามสแกนให้แล้ว ว่ามีไหมปลอมอะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่าอันตรายไหม ก็ยากอะยากที่จะเจออันตรายครับผม โอเคครับ เรามาอยู่ในส่วนของอันดับที่สองกันแล้วครับผม อันดับที่สองมีชื่อว่าเกม Epic Conquest นะครับผม ซึ่งตัวนี้ โอ้ เหมือนจะใกล้จะเปิดแล้วด้วยครับ ตัวนี้นะครับผมอยู่ใน chain Wax นะครับผมตัวเกมประมาณนี้ นี่ผมเห็นนะภาพตีมประมาณเนี้ยค่อนข้างจะเยอะนะเว้ย เออ ผมก็ไม่แน่ใจเว้ยว่าอะไรยังไงนี่นี่แบบนี้นะครับผมก็เรียกว่าเก็บ art ต่างๆนานานะ แล้วก็ไม่รู้อะไรอีกเลย เพราะว่าไม่ได้บอกอะไรผมเลย ผมอะผมผมเองอะที่ไม่รู้ไม่ใช่เกมไม่บอกอะไรนะ ผมอะไม่รู้ยังไม่รู้อะไรเลย ก็เรียกว่าน่าสนใจแหละ เข้าไปใน gate อะไรยังไง เป็นการขุดหรือเปล่า หรือจะเจอศัตรูต้องต่อสู้หรืออะไรยังไง อันนี้ก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ แต่ว่าเป็นอันดับที่สองเชื่อเถอะครับว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆ เช่นเดียวกันครับ เพราะมันเป็นอันดับที่สองเลยนะเว้ย เออ ต่อไปครับมาถึงเกมอันดับที่หนึ่งครับผม เอ่อ World World นะครับผมเป็นภาพแบบแปดบิตนะ น่ารักเลยตรงนี้ เป็น chain Wax ครับ ไม่มีบอกอะไรเลยนะครับผม เป็นเกม Play to Earn นะครับ รู้แต่ว่าเป็นเกม Play to Earn อยู่ใน Wax Blockchain ตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อว่าเป็นเกมที่แบบเดินทางกันไปเรื่อยๆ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 อยากลองกด more detail ดูก็ได้ ปกติไม่อยากกดไง นี่ เออ ใช่แหละ เกมเดินทางไปเรื่อยๆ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 ผมแป๊บนึงปึ๊บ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 อ่า ผมเดินทางไปเรื่อยแล้ว น่าจะเป็นในส่วนของการอธิบายนะ แล้วก็ตัวเกมก็ยังไม่เปิดก็เลยไม่เห็นเห็นได้ประมาณนี้ อันนี้นี่ gameplay ครับผมนี่ เป็นนินจาตามหาประชาชน ประชาชน เจอหนังสือเรียบร้อย เปลี่ยนร่างไปเป็นอะไรเนี่ย เป็นคนขุดแร่อ่าโอเค ก็คือออกตามหาตามแผนที่ต่างๆ เจอคนเราไปขุดแร่ พูดง่ายๆคือ แล้วก็เก็บแร่มา โอเค เฮ้ย น่าเล่นอะแต่ chain นี้ผมไม่เคยเข้าไปเล่นเลย ผมรู้สึกว่าผมกลัวจริงไง ไม่ไม่ใช่กลัวอะไรนะ คือในสิ่งที่เราไม่เคยเข้าไป เราก็มักจะกลัวเสมอถูกไหมครับผมเออแล้วอย่างในนั้นไม่มีตังค์เลยสักบาทตอนนี้ไม่มีตังค์เลยก็เลยแบบ ขอเวลาคิดก่อน โอเค แล้วก็นี่เป็นทั้งหมด สิบ อันดับเกม NFT มาใหม่ของเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมเย้บางเกมมันก็มานานแล้ว แต่ว่ามันก็มาติดอันดับในช่วงนี้มันก็มีเหมือนกันเรียกว่า อ่ะลองไปพิจารณากันเองนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้บอกในส่วนของรายละเอียดสักทั่วไปหรอกแต่ว่าตัวเกม ไหนมันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ Play to earn ขุด mining stake อะไรอย่างเงี้ยมันจะวนๆอยู่ประมาณนี้เนอะชอบอันไหนรู้สึกว่าอันไหนคนเล่นเยอะอันไหนคนเล่นน้อยอันไหนโดนใจเราลองไปดูกันได้นะครับผมแต่อย่างที่บอกครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง เพราะว่าผมเองก็ไม่สามารถการันตีอะไรได้เลยอย่างสิบอันที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเกมนี้มันจะอยู่ยาวสิบปีเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบจู่ๆเกิดลักหรือบางทีอาจจะเจอปัญหาไม่คาดฝันได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยสิ่งที่ไอ้เต้หามาแม่งต้องปลอดภัยแน่นอนไม่ใช่นะครับ ต้องพิจารณาความเสี่ยงด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ